สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีธนูค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน 2563 ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคม ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ ของคุณและเขามันก็อาจจะสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มา เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าชาวราศีธนู ที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Page of Wands ค่ะ เด็กถือไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้า The Devil Seven of Pentacles นะคะ 7 เหรียญ แล้วก็ The High Priestess โอเคค่ะ ชาวราศีธนูค่ะ ในช่วงของที่ผ่านมานะ คุณ มีความรู้สึก เขาเรียกนะ ขัดแย้ง รู้สึก ทะเลาะกับความรู้สึกของตัวเองอะคุณมีความขัดแย้งในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ความคิดของตัวเองอะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะ มีความสัมพันธ์ หรือคุณอยากจะ สานความสัมพันธ์นะ แต่อีกใจหนึ่งอะ คุณมีความรู้สึกว่า ข้างในมันบอก เซนส์ข้างในบอกคุณ มีอะไรบางอย่างบอกคุณ อยู่ข้างในอ่ะ เหมือนจะสื่อให้คุณบอกว่า คุณจะเริ่มต้นกับคนคนนี้เหรอ คุณแน่ใจเหรอ คุณคิดว่าความรู้สึก ที่คุณให้เขาอ่ะ มันจะคุ้มไหม การที่คุณทุ่มเทความรู้สึกทั้งหมด ความรักทั้งหมดให้กับคนคนนี้ มันจะดีไหมอ่ะ มันจะดีเหรอ มันจะโอเคกับคุณจริงๆใช่ไหม คนคนนี้จะตอบกลับมาหาคุณได้เท่ากับที่คุณให้เขา ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ ข้างในเตือนคุณนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกมีความว่า เอาไงดีอะ อยากสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เพราะอะไร เซนส์คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงที่ผ่านมา คือข้างในเซนส์อะ ข้างในบอกคุณ หรือว่าคุณรู้สึกได้เลยว่า คนคนนี้ คนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณอยากจะสานความสัมพันธ์เนี่ย คุณรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว เขาไม่ได้มีคุณคนเดียว เขาคุยกับคนอื่นด้วย หรือเขามีความสัมพันธ์ลับๆในแบบที่คุณรู้สึกได้ว่าเขามี แต่คือ คุณจะยังไม่ได้เขาเรียกนะ เรื่องอาจจะยังไม่ได้ถูกเปิดเผยขึ้น แต่คุณรู้สึกได้แล้วว่า มันไม่แน่นอนอะกับคนคนนี้ เขาน่าจะมีคนอื่นๆอยู่ด้วย หรือเขาคุยอีกคนหนึ่งอยู่ด้วย มันเลยทำให้คุณลังเลค่ะ ว่า มีการทะเลาะกับตัวเองนิดนึงว่า แล้วจะเอายังไงอะถ้าคนคนนี้เรารู้สึกแล้วอะข้างในบอกแล้วว่า เขาไม่น่าจะคุยกับเราคนเดียวอะแล้วเราจะทุ่มเทกับเขา ไหม เราจะทุ่มยังไงดี เราจะคุยกับเขายังไง เราจะสานสัมพันธ์กับเขายังไง ในเมื่อเรารู้สึกแล้วว่าสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า คนที่ชาวราศีธนูนึกถึง ในช่วงที่ผ่านมา เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Three of Cups ค่ะ 3ถ้วย อันนี้แหละ The Temperance The Strength Seven of Cups ค่ะ 7ถ้วย แล้วก็ The Hierophant โอเค คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขาค่อนข้าง ที่จะเหมือนจะปรับตัว ปรับอารมณ์ ปรับนิสัยบางอย่างในตัวเขานะ คิดว่าน่าจะปรับนิสัยอ่ะ เขาพยายามที่จะปรับตัวหรือปรับปรุงอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันสมดุลอ่ะ ปรับปรุงเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ มันไปต่อ ปรับปรุงเพื่อให้ยังได้พูดคุยกับคนคนนี้อยู่ นั่นหมายถึงคุณนะ ปรับปรุงความรู้สึก ปรับเปลี่ยน อะไรบางอย่าง เพื่อจะยังอยากให้สถานะของคุณและเขายังคงอยู่ด้วยกัน ยังคงมีการพูดคุยสื่อสารกันอะ ปรับปรุงอะไรอะ ปรับปรุงแบบว่าให้เขาเป็นคนที่ ดีอะ เหมือนกำลังทำตัวเป็นคนดีอยู่อะ พยายามมาก พยายามที่จะถ่ายถ้วยนี้มาถ้วยนี้ พยายามที่จะเป็นคนดี เป็นคนดีอะ พยายามเป็นคนดีมากขึ้น นะคะ พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่รู้จักผิดชอบชั่วดี พยายามที่จะ ไม่แอะแอะใส่ใคร พยายามที่จะไม่ทำตัวเจ้าชู้ พยายามที่จะให้อยู่ใน ศีลธรรม จริยธรรม เป็นมนุษย์ดีๆคนหนึ่งเขาพยายามอยู่ พยายามที่จะ ไม่เจ้าเล่ห์ไม่ไป สานสัมพันธ์กับใครเล่นๆ พยายามที่จะ ไม่มีคนอื่น <laughs> ประมาณเนี้ย นี่คือสิ่งที่พยายามบอกเขาพยายามปรับตัวของเขาอยู่ ใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ ที่จะเป็นคนดี ที่จะไม่เจ้าชู้ ที่จะไม่ไปคุยกับใครมากมาย ไม่สะสมใครไว้มากมายในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อให้ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอยู่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ในช่วงเดือนเมษายน 2563 สถานการณ์ความรักของชาวราศีธนู เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน โอเคค่ะ มาดูกัน Nine of Wands นะคะ อันนี้อัศวินถือไม้เท้า Ten of Wands 10 ไม้เท้า Seven of Swords 7 ดาบ Five of Pentacles 5 เหรียญ Six of Swords ค่ะ 6 ดาบ โอเคนะคะธนู ใจร่มๆนิดนึง ใจร่มๆชาวราศีธนูคะ ในช่วงของเดือนเมษายน 2563 เนี่ย สถานการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้น หรือมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอะ เหมือนกับว่า คุณรู้ค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันค่อนข้าง ลำบากอะ คุณค่อนข้างเหนื่อย กับความสัมพันธ์ที่ ใครคนใดคนหนึ่งชอบทำตัวลับๆล่อๆ ความสัมพันธ์ที่ใครคนใดคนหนึ่ง ปกปิดเรื่องราวบางอย่าง ปกปิดความจริงบางอย่างกับคุณ ไม่ชัดเจน ปิดบัง พยายามที่จะซ่อนบางอย่างกับคุณ มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยที่จะต้องคอยประคับประคองความสัมพันธ์นี้ เหนื่อยที่จะต้อง ทำความเข้าใจกับคนคนนี้ พยายามที่จะเข้าใจกับคนคนนี้ ทั้งๆที่ก็รู้อยู่ว่า คนคนนี้ปิดบังอะไรคุณอยู่ แต่เขาไม่คิดที่จะบอกคุณ ทำตัวลับๆล่อๆ ทำให้คุณรู้สึก มันเสียใจอะนะคะ กับการกระทำของเขา คุณรู้สึกว่า มันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไม ความรักที่ฉันให้ไป ความรักที่คุณให้ไปมันไร้ค่าขนาดนั้นนะมันมีค่าสำหรับคนคนนี้บ้างไหมอะในสิ่งที่ให้ไปกับการกระทำที่เขาทำแล้วลับล่อๆคุณแบบนี้ การที่เขาไม่คิดที่จะเปิดใจ ไม่คิดที่จะพูดความจริงกับคุณ ทำให้คุณต้องเหนื่อย ต้องรู้สึกแบบ อะไรอะเป็นคนที่เหมือนแบกความสัมพันธ์นี้ไว้คนเดียวอะ ก็เหนื่อยสิ เหนื่อยอะคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมาเลย มีความรักให้ มีความรู้สึกดีๆให้ คุยกันมีความสัมพันธ์ที่ดีให้แล้วแต่ สิ่งที่ได้มามันทำให้คุณรู้สึกเหงาอ้างว้าง และรู้สึกว่า ทำไมความรักของฉัน เขาดูถูกความรักของฉันจังแบบความรักของฉันที่ให้เขาไปมัน ไม่มีค่าสำหรับเขาเลยเหรอ ไม่เห็นค่าเลยเหรออะไรแบบนี้ค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนคุณจะมีความคิดที่จะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง คุณรู้แล้วว่าสิ่งที่ผ่านมา การกระทำต่างๆที่ผ่านมาที่คนคนนั้นทำกับคุณ หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณเจอมาในอดีต มันทำให้คุณตัดสินใจได้และเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ เลือกเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เริ่มต้น ที่จะตัดสิ่งที่ไม่ดีออก เริ่มต้นที่จะออกจาก ความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ไม่ดี สิ่งต่างๆที่มันทำให้คุณดูไร้ค่า ดูเจ็บปวด ดูยังไงเดียดูแบบ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ และคุณเลือกที่จะไปต่อ และรอที่จะสานความสัมพันธ์กับ คนที่เห็นค่าในความรักของคุณ เห็นค่าในตัวคุณมากกว่า นะคะ นี่คือ ช่วงที่จะเกิดเมษายนนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนที่ชาวราศีธนูนึกถึง ในช่วงของเดือนเมษายน 63 สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน The Judgment 2เหรียญ Two of Pentacles King of Swords ราชาดาบ Ace of Cup ค่ะ 1ถ้วย แล้วก็ The Justice คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน สถานการณ์ความรักของเขาเนี่ย มันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นจริงๆค่ะ มันจะมี เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เรื่องราวต่างๆ เรื่องราวเรื่องจริง ความจริงบางอย่างปรากฏขึ้น ในช่วงเดือนเมษายน ในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ จะได้รู้ สิ่งที่เคยรู้สึกสงสัย เรื่องราวที่เคยเอากลับมาคิด แล้วมันสงสัยอ่ะ ไม่ต้องสงสัยแล้วค่ะ มันจะเกิด บางอย่างมันจะเปิดเผยออกมา ทำให้ได้รู้ ทำให้ได้รู้กัน ความ ยุติธรรมต่างๆจะบังเกิด ขึ้นนะคะ สิ่งเรื่องราวที่มันถูกปิดบังถูกเปิดเผย เพื่อให้มันมีความยุติธรรมอะค่ะ เพื่อให้เรื่องราวนี้มันเกิดความยุติธรรม คนคนนี้ค่ะในช่วงเดือนเมษายน จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นบางอย่าง แล้วมันทำให้ต้อง ใช้ความยุติธรรมอะ มันเกิดขึ้นเพื่อความยุติธรรมเนี่ย คนคนนี้ลังเลนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในช่วงเดือนเมษายนเขามีความลังเลค่ะ เขามีความลังเลในเรื่องที่อยากจะ มีความสัมพันธ์หรือไปมอบความสัมพันธ์ที่ดีกับใครคนหนึ่ง หรือ เขาเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะนิ่งวางฟอร์มไว้อย่างนี้ก่อน เพราะอะไร เพราะเรื่องราวของเขามันถูกเปิดเผยไงคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า มันลังเลในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ใหม่ ให้ความรักใหม่ หรือ จะยังนิ่งอยู่ ทำตัวเป็น King of Swords ทำตัวเย็นชา ทำตัวเหมือนไม่สนใจ ทำตัวเหมือนว่าตัวเองโอเค ตัวเองแน่มาก ตัวเองแบบมั่นใจมากว่า ฉันก็อยู่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนเขาจะมีความลังเลค่ะ ทำอะไร ค่อนข้างคลุมเครือ ลังเล ประคองความรู้สึกของตัวเองอยู่อย่างนั้นนะคะ จะเริ่มต้นก็ไม่เริ่มต้น จะนิ่งก็ไม่กล้า คือมีฟอร์มเยอะมากค่ะ เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย ไปมอบความสัมพันธ์ คิดจะไปสานความสัมพันธ์ใหม่ เป็น Ace of Cup ก็ไม่กล้าค่ะ เพราะกลัวโดนปฏิเสธด้วย ก็เลยทำตัวเป็นนิ่งๆไว้ เหมือนไม่คิดอะไร แต่ข้างในคิดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายน 63 มาดูกัน The Fool Judgment Ace of Swords 8 ดาบ อลิสบอกว่า Find the lesson นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำหรืออยากบอกชาวราศีธนูนะคะ เหตุการณ์ต่างๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีต ปัญหาต่างๆที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันยัง คาราคาซังยังออกไปจากความคิดของคุณไม่หมด ปัญหาต่างๆที่มันทำให้คุณคิดมาก ในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งพวกนี้ค่ะ ความจริงบางอย่างที่มันถูกเปิดเผยในเรื่องของความสัมพันธ์ ปัญหาต่างๆที่มันมีเป็น8ดาบที่ทำให้คุณคิดมากและหาทางออกไม่ได้ และความจริงที่มันถูกเปิดเผยขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้ มันเป็นการทำให้คุณ ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ มันจะเป็นตัวแปร มันจะเป็นคำตอบบางอย่างที่ทำให้คุณ เริ่มต้นใหม่กับชีวิต เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ในชีวิต สิ่งเหล่านี้ไพ่อยากบอกค่ะ เหตุการณ์ต่างๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดี ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข ความรักที่เข้ามาก่อนหน้านี้ที่มันทำให้คุณเจ็บปวด ไพ่อยากจะบอกว่า สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นบทเรียนในเรื่องความรัก นะคะ ไพ่บอกให้คุณเรียนรู้จากสิ่งพวกนี้ค่ะ สิ่งต่างๆที่มันเข้ามามันเป็นประสบการณ์ มันเป็นบทเรียนความรักที่ทำให้คุณจะต้องเรียนรู้กับมันอะ และมันจะทำให้คุณมีข้อคิดบางอย่าง ทำให้คุณรู้แล้วว่า ชีวิตคุณต้องการแบบนี้ไหม คุณหาคำตอบให้กับความสัมพันธ์ของตัวเอง ไว้อย่างไร นะคะ ประมาณนี้ ความรักที่มันไม่ดีก่อนหน้านี้ มันเป็นบทเรียนค่ะ ให้คุณ รู้แล้วตั้งมือรับกับความรักในอนาคตว่า คุณจะ ทำยังไงให้ความรักมันดี คุณต้องการคนแบบไหนเพื่อให้ความรักมันดี คุณ ต้องปรับตัวหรือปรับอะไรยังไงเพื่อให้ความรักมันดีประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก แล้วก็ มาดูค่ะว่า ราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนเมษายน 2563 นะคะ มาดูกัน Cancer กรกฎ เนปจูน ราศีมีน เจมีไนน์ ราศีเมถุน โอเค กรกฎ มีน แล้วก็เมถุน โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตาม ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย